สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดเซตทำคลอดด้วยหลัก Aseptic Technique นะคะ และป้องกันการ contaminate ค่ะ การเตรียมและอุปกรณ์ทำคลอดนะคะ 1 ก็คือจะมีชุดผ้าคลอดนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยผ้าปูหน้าท้อง 1 ผืน ผ้ารองก้น 1 ผืน และถุงขาสองข้างของผู้คลอด 1 ชุด และผ้ารับเด็ก 2 ผืนค่ะ 2 นะคะจะเป็นชุดถ้วยต่างๆนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยภาชนะสำหรับชุดทำความสะอาดนะคะ ก็คือเซตฟาส1ใบค่ะ ภาชนะสำหรับใส่ก๊อซและน้ำยาสครับ1ใบ ภาชนะถ้วยเล็กสำหรับใส่สำลีและน้ำยาคลอเฮกซิดีน1ใบค่ะ ภาชนะสำหรับใส่สำลีและ normal saline 1ใบค่ะ หลังจากนั้นจัดเรียงให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อง่ายในการหยิบใช้ค่ะ 3 นะคะก็คือชุดเครื่องมือนะคะ โดยเราจะเตรียม clamp ตรง 1 อันใช้คีบสำหรับทำความสะอาดค่ะ 2 นะคะก็คือกรรไกรตัดฝีเย็บ 1 อัน clamp โค้ง 1 อันสำหรับ clamp ค่ะ clamp ตรง 1 อันสำหรับ clamp ค่ะ กรรไกรตัดฝีเย็บ 1 อัน forceps 1 อัน ลูกสูบยางแดง 1 อันค่ะ ยางรัดสายสะดือ 2 เส้นค่ะ สาย intermittent 1 อัน ผ้าก๊อซสำหรับ scrub 1-2 ชิ้น สำลี flushing 6-7 ก้อนค่ะ สำลีเช็ดสะดือ 1 ก้อน และสำลีเช็ดตา 2 ก้อนค่ะ โดยเราจะจัดเรียงอุปกรณ์ตามลำดับการใช้งานค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการเตรียมน้ำยาสำหรับทำความสะอาดค่ะ ซึ่งน้ำยาแรกนะคะก็คือคลอเฮกซิดีนสำหรับทำความสะอาดสะดือค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ normal saline ค่ะสำหรับ flushing และเช็ดตาค่ะ และต่อไปนะคะก็คือน้ำยาสครับสำหรับล้างทำความสะอาดค่ะ การเตรียมตัวผู้ทำคลอดนะคะ 1 ก็คือใส่เมสให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะสวมหมวกคลุมผมค่ะ และเราจะใส่เฟซชิลด์ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะใส่รองเท้าบูทค่ะ หลังจากนั้นจะทำการล้างฟอกมือให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาจะทำการเปิดเซตสวมเสื้อกาวนะคะ หลังจากที่เราเปิดเซตเสื้อกาวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการสวมใส่เสื้อกาวค่ะ โดยเราจะมีผู้ช่วย1คนมาช่วยสวมใส่เสื้อกาวให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราสวมใส่เสื้อกาวเสร็จแล้วนะคะ ผู้ช่วยจะช่วยเสิร์ฟถุงมือ sterile ให้ ผู้ทำคลอดค่ะ โดยผู้ทำคลอดจะใส่ถุงมือ sterile ด้วยหลัก Aseptic Technique ค่ะ และไม่ให้เกิดการ contaminate ค่ะ ก่อนการทำคลอดนะคะ เราต้องให้ผ้ารับเด็ก2ผืนแก่ผู้รับเด็กค่ะ และผู้รับเด็กนะคะจะทำการเปิดเครื่อง Radiant Warmer ไว้ก่อนอย่างน้อย 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเตรียมทำความสะอาดผู้คลอดค่ะ ถัดไปนะคะก็คือจะเป็นการใช้น้ำยาสครับสำหรับล้างทำความสะอาดค่ะ 1นะคะ คือเราจะฟอกจากบริเวณหัวหน่าวจนถึงหน้าท้องค่ะ ถัดมานะคะจะฟอกหน้าขาด้านใกล้ตัวตั้งแต่โคนขาไปถึง2ใน3ของขาท่อนบนและแก้มก้นค่ะ ถัดมานะคะจะฟอกหน้าขาด้านไกลตัวตั้งแต่โคนขาไปถึง2ใน3ของขาท่อนบนและแก้มก้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะใช้เซตฟาสในการทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้คลอดค่ะ ก้อนที่1นะคะจะฟอกจากบริเวณหัวหนาวขึ้นไปบริเวณหน้าท้องค่ะ ก้อนที่2นะคะ ฟอกหน้าขาบริเวณใกล้ตัวตั้งแต่โคนขาไปถึง2ใน3ของขาท่อนบนและแก้มก้นค่ะ ก้อนที่3นะคะ จะฟอกหน้าขาด้านไกลตัวตั้งแต่โคนขาไปถึง2ใน3ของขาท่อนบนและแก้มก้นค่ะ ก้อนที่4นะคะ ฟอกแคมใหญ่ และแคมเล็กจากด้านใกล้ตัวจากข้างบนลงมาข้างล่างค่ะ ก้อนที่5นะคะ จะฟอกแคมใหญ่และแคมเล็กด้านไกลตัวจากข้างบนลงมาข้างล่างค่ะ และก้อนสุดท้ายนะคะก็คือก้อนที่6 ฟอกบริเวณตรงกลางของคลิตอริสลงไปจนถึงรอบรูทวารหนัก ต่อไปเตรียมปูผ้าเพื่อทำคลอดค่ะ ผืนที่1นะคะ สวมปลอกขาด้านใกล้ตัวของผู้ทำคลอดก่อนค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นผืนที่2ค่ะ จะสวมถุงด้านไกลตัวเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเสื้อกาวขณะปูผ้ารองก้นค่ะ ต่อไปนะคะ แผ่นที่3ค่ะ จะปูผ้ารองก้นค่ะ โดยจะช่วยให้คุณแม่นะคะ ช่วยยกก้นขึ้นมานิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นผืนที่4ค่ะ ปูผ้าคลุมหน้าท้องจนถึงหัวหน่าวค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือจะเป็นการตัดฝีเย็บค่ะ เพื่อเป็นการสะดวกในการเคลื่อนผ่านของศีรษะและลำตัวของทารกค่ะ เมื่อทารกพร้อมคลอดแล้วนะคะ ก็จะใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ save perineum ไว้ และส่วนข้างที่ไม่ถนัดนะคะ จะมีนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ จะกดไว้บริเวณท้ายทอยของศีรษะ เพื่อไม่ให้เงยศีรษะเร็วเกินไปค่ะ เมื่อศีรษะของน้องออกมานะคะ ก็จะหมุนตามท่าเดิมที่น้องออกมาค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะทำการเช็ดตาของน้องทั้งสองข้างค่ะ และ suction ที่ปากและจมูกทั้งสองข้างค่ะ หลังจาก suction ที่ปากและจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ประเมินสายสะดือที่พันคอก่อนทำคลอดไหล่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะทำการคลอดไหล่หน้าค่ะ โดยโน้มศีรษะของทารกลงข้างล่างตามทิศทางของช่องเชิงกรานค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเห็นซอกรักแร้ของน้องแล้ว ให้ช่วยคลอดไหล่ล่างโดยโน้มศีรษะทารกขึ้นมาประมาณ 45 องศา ถัดมาก็จะเป็นการคลอดลำตัวนะคะ เมื่อน้องออกมาแล้วนะคะ ก็จะนำตัวของน้องไปวางบนท้องของมารดาค่ะ และกระตุ้นให้น้องร้องและเช็ดตัวให้น้องแห้งค่ะ และจะมีการดูดมูกในปากและจมูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือจะเป็นการตัดสายสะดือทารกค่ะ โดยการตัดสายสะดือนะคะ จะใช้ cord clamp ตัวแรกนะคะ คีบไว้ห่างจากท้องทารกประมาณ 2 เซนค่ะ และทำการรูดเลือดก่อน clamp ตัวที่ 2 โดยตัวที่ 2 จะห่างจาก cord clamp ตัวแรกประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะจะเช็ดทำความสะอาดสะดือด้วยคลอเฮกซิดีนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตัดสายสะดือค่ะ โดยจะหันปลายกรรไกรนะคะ เข้าหาอุ้งมือค่ะ เพื่อป้องกันการตัดโดนตัวทารกค่ะ เมื่อตัดสายสะดือเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้ clamp ตัวที่ 2 วางไว้บนหน้าท้องค่ะ และจะใช้ forceps ที่ไม่มีเขี้ยวนะคะ เกี่ยวยางรัด cord ไปบนสายสะดือค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะปลดสาย clamp และบีบสายสะดือเพื่อตรวจสอบว่ามีเลือดออกหรือไม่ค่ะ หลังจากคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำการส่งเด็กไปให้ผู้รับเด็กค่ะ และผู้รับเด็กนะคะ จะนำน้องไปวางไว้ที่เครื่อง Radiant Warmer เพื่อทำการดูแลต่อไปค่ะ